เท่านี้ก็ได้ปลาทอดที่น่าทานไม่ติดกระทะแล้วค่ะ ด้วยเทคนิคและขั้นตอนง่ายๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทอดปลาแบบไม่ติดกระทะ ทอดปลายังไงให้ไม่ติดกระทะง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมปลากระพงก่อนนะคะ ปลาอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆจะเอามาทอด เจ๊ปานก็จะทำขั้นตอนเดียวกัน เราก็จะตัดหาง เวลาทอดตรงนี้เราไม่ได้ทาน เราก็ตัดทิ้งครีบต่างๆนะคะ เราก็ตัดให้สะอาด ล้างทำความสะอาด ควักไส้ขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงเนื้อก็บั้งให้เป็นรอยแบบนี้ จะได้ทอดข้างในจะได้โดนน้ำมันแล้วก็กรอบด้วย เรียบร้อยแล้วเราจะเอาทิชชู่มาซับน้ำให้ปลาเขาไม่เปียกนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย จะได้เวลาทอดจะได้กรอบอร่อย และสิ่งนี้เลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้ใบตองในการนำมาทอดปลาให้ปลาไม่ติดกระทะนะคะ ตัดใบตองมาจากบ้านในสวนแล้วก็เอาทิชชู่ซับน้ำหน่อย เช็ดทำความสะอาดใบตองให้สะอาดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะฉีกใบตองให้เป็นทีละครึ่งนะคะ จะได้เอาไปไว้ในกระทะได้ง่ายๆ เป็นแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว วางใบตองลงไปเลย ใบตองเขาโดนน้ำมันนะคะ เขาก็จะดีดนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็วางปลาลงไปเลยค่ะ วางปลาลงไปทอดเลย ทอดด้วยใบตองมันก็จะหอมใบตองด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ ทอดด้วยใบตอง ตอนนี้ด้านล่างสุกแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านเลย ใบตองส่วนนี้ก็ดึงออกได้เลยค่ะ หมดหน้าที่แล้ว เราก็จะทอดจนกว่าอีกด้านหนึ่งสุกด้านล่างนะคะ เท่านี้ก็ได้ปลาทอดที่น่าทานไม่ติดกระทะแล้วค่ะ ด้วยเทคนิคและขั้นตอนง่ายๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ทอดปลาบนใบตอง หน้าตาน่าทานมาก ไม่ติดกระทะด้วย ได้เนื้อปลากรอบๆ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็อีกด้านหนึ่ง ส่วนด้านที่ติดใบตองเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเราทอดแบบนี้มันจะทำให้เนื้อปลาไม่ติดกระทะ ด้วยเทคนิคและขั้นตอนง่ายๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานปลาทอดก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ